เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม identity v กันในวันนี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมในวันหยุดอย่างวันอาทิตย์เนาะก็ค่อนข้างที่จะไวกันเลยทีเดียวเนาะเรามาดูทางด้านของตัวเกมนะท่านผู้ชมซึ่งรู้สึกว่าใกล้เทศกาลของ วาเลนไทน์นะตัวเกมก็ได้มีการเอา เทศกาลกิจกรรมอย่างยินดีต้อนรับนะฮะลูกค้าของช่วงเวลาแห่งความจริงใจเข้ามานะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่อันนี้ ต้องเป็นอันนี้โอเคก็ทางด้านของกิจกรรมเนี่ยถ้าเราก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ แล้วก็เราจะได้รับรางวัลตามนี้เลยด้านล่างเนาะถ้าเกิดเราเล่นแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเราทำการส่งไอ้ซองจดหมายให้ตัวละครเนี่ยเราจะได้เหรียญไอ้เหรียญแลกอีโมจิมานะท่านผู้ชมซึ่งไอ้เหรียญนี้เอาไปแลกในร้านค้ากิจกรรมนะก็มีอีโมจิทั้งหมดอยู่5แบบนะท่านผู้ชมซึ่งกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้เอาคร่าวๆนะไอ้ส่วนไอ้ซองจดหมายนี้การที่จะได้ซองจดหมายมาเราก็ต้องไปที่ภารกิจผู้จัดการร้านนะก็เล่นตามภารกิจที่มันบอกนะเราจะได้ซองจดหมายมานะแล้วก็ส่งให้ตัวละครที่เราอยากส่งนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปดูทางด้านของ ร้านค้านะท่านผู้ชม ไอ้ทางด้านของตัวร้านค้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมี skin มาใหม่นะท่านผู้ชมอยู่ 3-4 ตัวนะแล้วก็มีทางด้านของสัตว์เลี้ยงมาอีกตัวหนึ่งนะซึ่ง skin ทางด้านของเป็นฝั่ง เซอร์หมดเลยนะเป็นทางด้านของผู้ป่วยแล้วก็นักจิตวิทยานะแล้วก็ skin ทองจะเป็นทางด้านของช่างเครื่องกลนะซึ่งผมขออนุญาตเปิดแค่ตัวเดียวนะเอ้ยไม่ใช่ดิขอรีวิวแค่ตัวเดียวนะซึ่ง skin ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะผมกะว่าจะซื้อมาอยู่นะตัวนี้แต่ก็ตอนนี้ยังไม่ซื้อมาเนาะ เขามีปีกด้วยนะท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะน่ารักทีเดียวนะซึ่ง skin มีชื่อว่าดอกไม้ที่ไม่มีวันโรยลานะ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะโอเค ก็สำหรับส่วนสัตว์เลี้ยง ก็จะเป็นทางด้านของหมาป่าเนาะท่านผู้ชม ผมนึกว่าไอ้ผมไม่รู้นะว่าไอ้หมาป่าตัวนี้มันใช่ไอ้หมาป่าตัวเดียวกันกับไอ้ตัวสีขาวก่อนหน้านี้หรือไม่นะที่มัน มาคู่กันนะมันจะเป็นสีดำกับสีขาวนะอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะว่าเป็นตัวเดียวกันหรือไม่นะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับของมาใหม่ ซึ่งต่อจากไอ้ตัวกิจกรรมบันโกเนาะแล้วก็มีของพวกของตกแต่งอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้ขอไม่พูดแล้วกันโอเคพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่าครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงไปเจอกันดีกว่านะครับไปเจอกัน
อืม
เอาละฮะดูเหมือนจะหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยนะกับด่านสวนสนุกนะท่านผู้ชมซึ่งเราเล่นเป็นทางด้านของตัว ตัวกองหน้านะโอเคแล้วดูเหมือนฆาตกรจะเป็นทางด้านของ โจเซฟนะท่านผู้ชมโอเคจังหวะนี้ถ่ายรูปมาแล้วนะแต่เรารู้สึกว่า <laughs> อยู่กลาง map เลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรนะก็แบบเราใจมันได้นะ เลยโอเคเรามาปั่นไฟตรงนี้แล้วค่อนข้างที่จะเข้าเครื่องไวกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้แล้วทางด้านของนักกายกรรมเมื่อกี้เหมือนว่าจะบอกว่าผู้ล่าอยู่ใกล้เขานะ น่าจะโดนตีในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวบอกผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายนะโอเค เขารู้ได้ไงโอเคโดนมาหนึ่งแผลนะท่านผู้ชม ทางด้านของนักกายกรรม แล้วก็ฝั่งเซอร์มีทางด้านของแม่มดมีนักโทษมีนักกายกรรมนะ เป็นเพื่อนร่วมทีมนะท่านผู้ชมโอเคเราปั่นไฟชิวๆนะจังหวะนี้แล้วทางด้านของนักกายกรรมโดนจับอุ้มมาแล้วนะ แล้วเพื่อนอีก2คนก็กำลังปั่นอยู่นะท่านผู้ชมแล้วเราโดนตีนะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าฆาตกรจะไม่รีบนะ ฆาตกรน่าจะยังไม่รีบวางทางด้านของนักกายกรรมนะหาเซอร์ก่อนแล้วตีเอาแผลนะจังหวะนี้แล้วนักกายกรรมโดนจับวางเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชม แล้วก็แชะมาเรียบร้อยนะนักกายกรรมล้มนะ แล้วฆาตกรจ่ายวาร์ปเลยนะท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาจังหวะนี้จ่ายวาร์ปไปเลยนะ เขารู้เหรอว่านักกายกรรมอยู่ไหนอะเขาจ่ายวาร์ปอะ ค่อนข้างที่จะเล่นมั่นใจเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านของ hunter นะ แล้วทางด้านของนักกายกรรมโดนจับอุ้มมาเป็นที่เรียบร้อยโอเค เราปั่นไฟต่อนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราปั่นได้ประมาณ 70% นะ ก็ เอาจริงๆตัวเราไม่ใช่ตัวปั่นนะท่านผู้ชมตัวเรามันเป็นตัว support นะ แล้วทางด้านของ เรานี้ตกเป็นเป้าออร่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เพื่อนไปช่วยนะเพราะว่าเพื่อนค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้นะเราอยู่ไกลมากน่าจะไม่ทัน phase จังหวะนี้ก็เสร็จ1เครื่องนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องใหม่เลยนะ เราให้เพื่อนไปช่วยนะทางด้านของแม่มดสาวดูเหมือนว่าจะไปช่วยนะท่านผู้ชม โอเคเรามาขึ้นเครื่องนี้แล้วโดนตีมา1แผลนะทางด้านของแม่มดสาวแต่ว่าดึงทางด้านของนักกายกรรมขึ้นมาแล้วนะ โอเค ปั่นต่อนะท่านผู้ชม แล้วฆาตกรยังไงเอ่ยไล่ใครต่อนะตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าไล่ใครนะแล้วถ่ายรูปมา1ทีนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ แล้วทางด้านของแม่มดสาวโดนตีในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปปั่นกับเพื่อนนะ เพราะว่าตัวเราปั่นช้ามากเลยนะบอกไปก่อนนะตัวเรามันปั่นช้าจริงๆนะ แล้วทางด้านของมีการเข้าเครื่องรหัส61รู้สึกว่าเขาปั่นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะ ทางด้านของ ตัวอะไรเอ่ยทางด้านของ เดี๋ยวนะ เป็นทางด้านของนักกายกรรมกับนักโทษปั่นด้วยกันนะไม่ใช่แม่มดสาวนะ โอเค โอ้โหเราอุตส่าห์มาปั่นด้วยกันนะ นักกายกรรมนี่เดินฉีกเลยนะท่านผู้ชม แต่ดูเหมือนว่านักกายกรรมน่าจะ เขาน่าจะไปดึงแม่มดสาวหรือเปล่านะ โอเคเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมแล้วทางด้านของนักโทษโดนตีนะฆาตกรอยู่ใกล้เรามากเลยนะท่านผู้ชม โอเคเราวิ่งฉีกแล้วนะ แต่ว่าทางด้านของนักกายกรรมโดนจับวางเก้าอี้แทนนะแต่ทางด้านแม่มดสาวโดนช่วยนะท่านผู้ชมโอ้โหเหมือนแบบแลกเฟสกันเลยนะ เหมือนแลกกันเลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ทางด้านของนักกายกรรมล้มไปที่เรียบร้อยนะ โอเคแต่ว่าเสียงหัวใจอยู่ใกล้เรามากนะท่านผู้ชม แล้วไงฆาตกรแล้วมาเจอกันจังหวะนี้จ่ายบอลเลยนะท่านผู้ชมไม่ต้องกักนะ เดี๋ยวเราโดนตีเราล้มนะท่านผู้ชมเพราะว่ากระโดดข้ามหน้าต่างมาจังหวะนี้แล้วฆาตกรตีไม่โดนโอเคยังไงฆาตกรเราวิ่งฉีกอ้อมเต็นท์มานะจังหวะนี้แล้วฆาตกรตามนะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าจะเอาเรานะยังไงครับแล้วพุ่งมาเลยนะท่านผู้ชมผมไม่เคยกักหลบบอลนะ จริง เราไม่ต้องไปเสียของนะเรามีธนาของหลุมตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมโอเคข้ามหน้าต่างมาหนึ่งที แล้วฆาตกรยังไง จ่าย skill ย้อนเวลากลับนะท่านผู้ชมแต่เราเข้าเต็นท์เนี่ยแล้วไม้นี้พับไปเลยนะ โอเคพับไปเลยแต่จ่ายบอลก๊อกสุดท้ายนะท่านผู้ชมโอเคหมดแล้วนะบอลเราแล้วฆาตกรไปถ่ายรูปนะผมบอกเลยฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายนะท่านผู้ชม แล้วเสร็จอีกหนึ่งเครื่องนะตอนนี้เหลืออยู่2เครื่องนะ เหลือ2เครื่องเท่านั้นนะท่านผู้ชม โอเคถ้าเกิดเสียงอะไรเสียงรถอะไรเข้านี่ก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมบันทึกวิดีโอข้างนอกนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา มาเปิดกล่องนะท่านผู้ชม มาเปิดกล่องนะ ก็ขอของดีๆอ่ะของจู๊กอ่ะท่านผู้ชมของจู๊กอ่ะไม่เอาเข็มอ่ะขอไม่เอาเข็มอ่ะ จังหวะนี้ฆาตกรจับทางด้านของกองหน้าอย่างเรานั่งเก้าอี้ในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชมเราได้เป็นลักบี้นะโอ้โหค่อนข้างดีนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ แล้วฆาตกรบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ดินักกายกรรมบอกว่าผู้ล่าอยู่ใกล้เขานะแล้วแม่มดสาวดูเหมือนจะไปดึงเราในโลกภาพถ่ายนะโอ้โห fam ค่อนข้างจัด fam แบบ family นะท่านผู้ชม แล้วออกโลกภาพถ่ายนะเดี๋ยวเราฮิวทางด้านของแม่มดสาวนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดเราฮิวแม่มดสาวเนี่ยเขาน่าจะโดนตี2รอบนะถึงจะล้ม แล้วทางด้านของนักโทษโดนจับวางเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วโลกภาพถ่ายหมดเวลาแล้วนะ นักโทษล้มอยู่ โอเคบ้าน2ชั้น จังหวะนี้เราฮิวไปเลยนะท่านผู้ชม ตัวเราฮิวไม่ได้นะเพราะว่าไม่ถึง 50% นะท่านผู้ชม ก็โดนตีรอบเดียวก็ล้มนะ โอเค ฮิวเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดึงนักโทษดีกว่านะท่านผู้ชม แล้วทางด้านของนักโทษบอกว่าผู้ล่าอยู่ใกล้เขานะ ดูเหมือนว่าโจเซฟน่าจะเห็นนะท่านผู้ชม โอเคแล้วแสงไฟมาจากนี้แล้วนักโทษแบบจ่ายลูกเองเลยนะ ไม่กักนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังหวะนี้ผมไป save เพื่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเราจะ save เพื่อนนะเราจะไม่ปั่นไฟนะท่านผู้ชม ก็ <laughs> มันก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะมันเป็นอีก mindset เกมหนึ่งนะแบบเอามาป่วนฮันนะท่านผู้ชมโอเคทางด้านของนักโทษวิ่งฉีกมาตรงแมสนี้นะมีทางด้านของแม่มดสาวอยู่ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา standby ช่วยเพื่อนนะแล้วยังไง ฆาตกรดูเหมือนว่าจะถ่ายรูปนะท่านผู้ชมโอ้โหแล้ว3ตัวอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม แล้วเสร็จอีก1เครื่องนะ ทางด้านของนักกายกรรมปั่นนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม เราไม่รู้ว่า hunter ไปเอาใครนะตอนนี้ น่าจะไม่ใช่เรานะนักโทษวิ่งมานะท่านผู้ชมจังหวะนี้ แล้วแตะเครื่องไปนิดนึงนะจังหวะนี้ดูเหมือนเพื่อนจะกลัวนะกลัวว่าฆาตกรจะมาโลกภาพถ่ายนะ เดี๋ยวเราฮิวเลยนะท่านผู้ชม แล้วฆาตกรจับทางด้านของแม่มดสาวนะในโลกภาพถ่ายไปนั่งเก้าอี้นะ ตอนนี้เราฮิวนักโทษนะ แม่มดสาวโดนจับนั่งนะ เวลา ผมบอกเลยว่าเจอโจเซฟนี้เกมค่อนข้างที่จะตึงนะ ตึงจัดเอาให้เพื่อนยังฮิวไม่เสร็จเลยโอเค โอ้แล้วรีบลุกจังหวะนี้ รีบลุกจัดๆโอเคแล้วทางด้านของแม่มดสาวโดนช่วยจากเก้าอี้นะมีทางด้านของโจเซฟวิ่งมาทางเรานะท่านผู้ชมแล้วออกโลกภาพถ่ายไปเลยนะท่านผู้ชม แล้วฆาตกรเอาเราหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าจะไม่นะท่านผู้ชม แล้วเวลาหมดนะทางด้านของนักโทษล้มนะท่านผู้ชม ยังไงเดี๋ยวผมดึงเพื่อนนะไม่รู้ว่าดึงทันหรือเปล่านะโจเซฟอยู่แถวนี้ด้วยนะท่านผู้ชม โอเคและเสียงหัวใจค่อนข้างที่จะใกล้นะผมฉีกออกดีกว่ารอชนลักบี้แล้วกันนะ มีทางด้านของแม่มดสาวอยู่ใกล้ๆด้วยนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงฆาตกรเหมือนจะเห็นเรานะท่านผู้ชม เหมือนจะเห็นเรานะจังหวะนี้แล้วก็พุ่งมาเลยจังหวะนี้แล้วชนไปหนึ่งทีไงชนไปหนึ่งทีไงจังหวะนี้ แล้วฆาตกรดูเหมือนว่าจะแขนจัดแขนจัดเอาทางด้านของนักโทษนะท่านผู้ชมยังไง ยังไงแล้วนักโทษช็อตมาแล้วผมก็พับไม้ให้เป็นไงแล้ว stun แบบ 3-4 วิ stun แบบ 3-4 วิจังหวะนี้ บอกเลยว่าตัวนี้คือ stun ไม้ค่อนข้างนานนะ แล้วฆาตกรจ่ายวาร์ปไปเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา regroup กันนะโอเคเดี๋ยวเรามา regroup ใหม่นะท่านผู้ชม เล่นโจเซฟเอ้ยไม่ใช่เจอโจเซฟนี่ก็ต้องค่อนข้างที่จะใจเย็นนะ ต้องใจเย็นแล้วก็ต้องจูเป็นด้วยนะท่านผู้ชมเกมมันถึงจะ ค่อนข้างที่จะออกมาดีนะ เดี๋ยวนะแล้วนี่ใครกรุ๊ปใครวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเหมือนฮิวต่อๆกันนะท่านผู้ชมแม่มดสาวฮิวนักโทษแล้วผมฮิวแม่มดสาวต่อนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหา ปั่นไฟนะท่านผู้ชมเราแทบจะไม่ได้ปั่นเลยนะ ปั่นไปแค่ครึ่งเดียวนะ แล้วนักกายกรรมดูเหมือนว่าจะโดนจับอุ้มในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาเครื่องนี้เลยนะ มาเครื่องนี้เลยนะท่านผู้ชม แล้วเพื่อนจุดไฟเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้เพื่อนจุดนะโอเคแล้วฆาตกรอยู่ใกล้เรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา นักกายกรรมเขาอยู่ไหนวะ ทางด้านของโจเซฟเขาเอามาวางเก้าอี้แถวๆบ้านสองชั้นนี่นะ เดี๋ยวผม ไปเปิดประตูก็ได้นะผมไม่รู้ว่าเพื่อนไปเข้ารหัสประตูยังนะ แล้วเพื่อนบอกว่าห้องใต้ดินอยู่ตรงนู้นนะแล้วเหมือนดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนไปเปิดประตูนะ โอเคแล้วเขาล้มอยู่ฝั่งเต็นท์นะ เดี๋ยวเราไปดึงเพื่อนนะมีทางด้านของนักโทษวิ่งมาแล้วนะ เพื่อนบอกว่าให้มาช่วยเขาหน่อยนะ เดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยนะถ้าเกิดทันนะถ้าเกิดทันนะท่านผู้ชม เรายังมีลักบี้เหลือนะโอเค วิ่งค่อนข้างที่จะครึ่ง map เลยนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะนานเลยแล้วเสียงหัวใจโอ้โหอยู่ใกล้มากนะโจเซฟไปถึงก่อนนะท่านผู้ชม ยังไงแล้วจังหวะนี้ผมก็พุ่งมาดิครับจังหวะนี้แล้วโอ้โหลักบี้หมดก่อนนะเฮ้ยผมลืมคำนวณลักบี้ท่านผู้ชม ลืมดูลักบี้ว่ามันเหลือเท่าไหร่นะโอ้โหจบเลยอย่างนี้ผมต้องปล่อยนะ ผมต้องปล่อยนะจังหวะนี้ แล้วเพื่อนดูเหมือนว่าจะเปิดประตูได้เป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคเพื่อนมารอรับนะท่านผู้ชม จังหวะนี้ทางด้านของนักโทษอีกาขึ้นหัวนะแล้วฆาตกรจ่ายวาร์ปมาแล้วนะ โอ้โหยังไงผมไม่มีของเล่นแล้วเนี่ยแล้วทางด้านของแม่มดสาวยังไง แล้วกด3 stack ไปเลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้โอเคเราวิ่งตามนะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรดักนะจังหวะนี้โอ้โหดูเหมือนว่าจะไปไม่ทันจังหวะนี้ฆาตกร ย้อนเวลามาแล้วผมโยกมาจังหวะนี้แล้วข้ามไม้ไปหนึ่งทีแล้วฆาตกรตีมาไม่โดนโอเคฆาตกรเหมือนจะเอาเรานะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรยังไงดักแล้วผมวิ่งฉีกนะ พังไม้แล้วก็วิ่งฉีกนะท่านผู้ชม โอเคบอกเพื่อนเลยนะแล้วทางด้านของนักกายกรรมบินมาที่เรียบร้อยนะดูเหมือนจะช่วยไม่ทันด้วยนะท่านผู้ชม มีไม้ตรงนี้ให้เล่นนะ แล้วมีหลุมหรือไม่ไม่มีนะท่านผู้ชมแล้วผมพังไม้ไปเลยนะฆาตกรตีมาไม่โดนอย่างนี้แล้วทำลายไม้นะท่านผู้ชม โอเคมีไม้นี้อยู่หนึ่งแผ่นนะท่านผู้ชมเราวนก่อนนะแล้วฆาตกรยังไงมีไม้ตรงนี้หนึ่งแผ่นนะเดี๋ยวเราพับไปเลยนะโอเคไม้นี้แล้วก็พับไปเลยนะจังหวะนี้ไม้เป็นของเราไม้เป็นของเรา ผมเปไม้อะมาดี มาดีตอนนี้คือแบบผมยังหาหลุมไม่เจอเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวฆาตกรย้อน skill มานะโอเค แล้วมีไม้ตรงนี้นะท่านผู้ชมก็พับไปเลยไงพับไปเลยไงไม่ต้องกักไงแล้วผมวิ่งเข้าบ้านสองชั้นนะท่านผู้ชม รู้สึกว่าเพื่อนต้องมาซับผมนะไม่งั้นผมหนีไม่ได้นะอย่างเงี้ย แล้วฆาตกรเสียวาร์ปไปแล้วนะไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะบิงยังไงฆาตกรแล้วดักมาจังหวะนี้ พับไม้ไปดิครับจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยววนไม้นี้แล้วฆาตกรง้างมาไม่โดนนะท่านผู้ชม ไม้นี้ยังไงยังไม่พับใจเย็นก่อนแล้วก็วนมาอีกหนึ่งรอบก่อนนะจังหวะนี้ แล้วบอกเพื่อนนะผู้ร่าอยู่ใกล้เรานะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรยังไงแล้วก็พับไม้ไปดิครับ โดนจังหวะนี้มันต้องโดน แล้วมีทางด้านของแม่มดสาวมารับนะท่านผู้ชมโอเคดีเลยนะ จังหวะนี้เราฆาตกรตามมาติดๆนะตามมาติดๆยังไงมีไม้ตรงนี้อีกหนึ่งแผ่นจังหวะนี้ฆาตกรตามมาติดแล้วหวดมาแล้วผมล้มเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห ไม่น่าพับไม้นะเมื่อกี้ ผมไม่น่าพับไม้นะเมื่อกี้แล้วทางด้านของแม่มดสาวพยายามจะกดฆาตกรอยู่นะเดี๋ยวผม cover นะแล้วฆาตกรถ่ายภาพมานะจังหวะนี้ โอเค เมื่อกี้ผมไม่น่าพับไม้นะผมมีลูกเองนะท่านผู้ชมมีทางด้านของนักโทษมากดช่วยนะ เขารู้นะว่าฆาตกรมีแค่วาร์ปนะท่านผู้ชมเขาเลยมากดนะยังไง โจเซฟอุ้มหรือเปล่า จังหวะนี้แล้วอุ้มนะท่านผู้ชมนักโทษวิ่งมาเหมือนกดดันไงกดดันยังไม่จ่าย skill นะ ถือว่าเป็นงานเป็นการจังหวะนี้ผมจะยังไม่ลุกนะท่านผู้ชม ผมจะยังไม่ลุกนะแล้วฆาตกรจับมาแล้วโจนี่เราเจอนักโทษกดไงแล้วนักโทษของนักโทษบล็อกให้หนึ่งทีนะโอเคเดี๋ยวทางด้านของแม่มดสาวมี3 stack นะท่านผู้ชม จังหวะนี้ฆาตกรยังไงฆาตกรยังไงต้องจ่าย warp มี warp หรือไม่แล้ว warp มาจริงด้วยนะท่านผู้ชม แล้วฆาตกรอยู่กับเรานะจังหวะนี้ยังไง แล้วแม่มดสาวกด stack 3นะท่านผู้ชมโอ้โห ค่อนข้างจะสวยเลยนะรอด3เฉยเลยนะท่านผู้ชม โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะ อยากให้เราทำคลิปอะไรตัวอะไรนะครับ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย